จานเซียนอบทที่ เก้าสิบเอ็ด ตอนที่ เก้าสิบเอ็ด มาคุยกันบ่อยๆ ถ้ำนั้นดิบและพลังวิญญาณในสถานที่นี้ยังขาดอยู่ เมื่อได้ยินหยางเชนพูดการประเมินแบบทื่อๆเกายูกอดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างเธอมองไปที่หยางเชนราวกับกำลังมองคนที่เธอไม่เคยพบมาก่อนตามความเป็นจริงแล้ววันนี้เป็นเพียงวันแรกที่หยางเชนและเกายูได้พบปะกันอย่างเหมาะสมดังนั้นนี่จึงไม่ใช่เรื่องปกติ อาจารย์อย่ากังวลมากเกินไปศิษย์คนนี้รู้ตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับถ้ำอมตะบนภูเขาเมยอชิงการสร้างถ้ำอมตะไม่กี่แห่งก็ไม่มีอะไรมากศิษย์คนนี้จะจัดหาให้ทุกอย่าง หยางเฉินรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและตบหน้าอกของเขาราวกับว่ารับผิดชอบอย่างเต็มที่โดยไม่ให้ความสนใจแม้แต่น้อยกับรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดที่เกายูมอบให้เขา คุณรู้เรื่องหลายอย่างใช่ไหมเกายูฉลาดมากหรือเธอจะเป็นเจ้านายของหยางเชนในชาติที่แล้วได้อย่างไรเมื่อมองไปที่หยางเชนเธอถามโดยตรง แม้แต่ผู้นำวังและคนอื่นๆก็ยังบอกว่าคุณไม่ต้องการคำแนะนำมากนักจากฉันในการฝึกฝนของคุณอย่างนั้นเหรอ ศิษย์คนนี้ได้เรียนรู้ทุกอย่างใน Hidden Pavilion of the Nine Earth Manor แล้วศิษย์รู้โดยธรรมชาติในบางสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ หยางเฉินพูดต่ออย่างยิ้มแย้มแต่สำหรับปัญหาเกี่ยวกับการบ่มเพาะศิษย์ย่อมขอคำแนะนำจากอาจารย์เป็นธรรมดาก่อนหน้านี้สาวกคนนี้ไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้แต่ตอนนี้มันจะไม่เหมือนเดิมแน่นอน คำพูดของหยางเชนทำให้เกายูอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเขามากขึ้นทันใดนั้นเธอก็ไม่ได้ที่จะถือถ้วยไปทางหยางเชนเพื่อขอความช่วยเหลืออีกครั้งและเอนตัวไปทางเขาเธอถามว่า คุณพูดแบบนี้แต่ถ้าฉันอ่าน Hidden Pavilion ทั้งหมดเพียงครั้งเดียวแล้วอะไรล่ะ การกระทำในจิตใต้สำนึกเมื่อเร็วๆนี้ราบรื่นมากสองคนนี้เหมาะสมกันราวกับว่าพวกเขาฝึกฝนมาหลายครั้ง ท่านอาจารย์หากท่านต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญการกลั่นเม็ดยาหรือผู้เชี่ยวชาญการกลั่นเครื่องมือท่านควรอ่านหนังสือที่มีทักษะแตกต่างกันบ่อยๆเพื่อเพิ่มพูนความรู้ของท่าน หยางเชนส่ายหัวและตอบด้วยรอยยิ้มแต่หากปรมาจารย์เพียงต้องการอุทิศตนให้กับการบ่มเพาะการมองดูสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรมากนักมันจะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์และสิ้นเปลืองพลังงานก็แค่นั้นเองกำไรจะไม่ชดเชยการสูญเสีย อืมสมเหตุสมผลแล้วเกายูนั่งอยู่บนเก้าอี้ของเธอพยักหน้าโดยไม่รู้ตัวนิสัยของเธอตรงไปตรงมามากเธอไม่ชอบเรื่องที่ซับซ้อนอย่างการปรุงยาจริงๆถ้าไม่ใช่ว่าความแข็งแกร่งของเธอเกี่ยวข้องกับอาวุธวิเศษที่เธอมีบางทีเธอคงไม่ยุ่งกับการปรับแต่งมันด้วยซ้ำเพราะเธอไม่สนใจที่จะทำสิ่งเหล่านี้คำพูดของหยางเชนได้ขจัดความคิดทั้งหมดของเธอเกี่ยวกับการไปอ่านหนังสือที่ Hidden Pavilion สำหรับคำถามและคำตอบนี้หากคนที่ไม่ทราบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาได้ยินการสนทนานี้พวกเขาอาจจะเชื่อว่าเกายูเป็นศิษย์และหยางเชนเป็นอาจารย์ของเธอทั้งคู่พูดคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติเช่นนี้และไม่ได้รู้สึกว่าไม่เหมาะสมเลยในชีวิตที่แล้วหยางเชนมักจะพูดคุยคำถามประเภทนี้กับอาจารย์ของเขาและเกายูก็ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเช่นกันความเข้าใจร่วมกันระหว่างอาจารย์และศิษย์ที่เพิ่งพบกันนั้นหายากมาก ดังนั้นเกายูจึงไม่สามารถช่วยตัวเองจากการชิมชาที่หยางเชนเสนอให้เธอในขณะที่ตรวจสอบการเพาะปลูกของเขาเนื่องจากเธอเป็นเจ้านายของเขาดังนั้นในกรณีใดๆเธอจึงต้องชี้เส้นทางการบ่มเพาะให้หยางเฉินแม้ว่านางจะไม่สามารถแนะนำเขาในการปรุงยาได้แต่ในแง่ขององค์การบ่มเพาะนางเป็นผู้เชี่ยวชาญขั้นจิดันดังนั้นนางจะทนสูญเสียความรู้ที่มากมายของหยางเชนได้อย่างไร สำหรับวันแรกขององค์การเป็นศิษย์หยางเฉินมีปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์ของเขาด้วยความยินดีเจ้านายของเขายังไม่ได้ใช้ท่าทางขององค์การเป็นเจ้านายในฐานะศิษย์ของเธอเขาตระหนักดีว่าทั้งหมดนี้เป็นไปตามความปรารถนาของอาจารย์และปรนนิบัติเธอด้วยความเอาใจใส่อย่างหาที่เปรียบมิได้เกายูรู้สึกราวกับว่าทั้งสองคนไม่ใช่อาจารย์และศิษย์แต่เป็นเพื่อนสองคนที่ติดต่อกันเป็นเวลาหลายปี นี่เป็นความรู้สึกที่หยางเฉินโหยหาทั้งกลางวันและกลางคืนซึ่งเขาคิดถึงมาตลอดหมื่นปีฉากที่เขารอคอยมานานกว่าสิบปีหลังจากการเกิดใหม่ก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาในที่สุดแม้ว่าหยางเฉินจะมีสภาพจิตใจเหมือนอาจารย์ใหญ่อมตะทองคำแต่เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกมึนเมากับมัน บางทีตั้งแต่ความปรารถนาอันแรงกล้าภายในใจของเขาได้รับความพึงพอใจความคิดของเขาก็ชัดเจนมากขึ้นดังนั้นในเวลาที่เขาฝึกฝนในตอนเย็นหยางเฉินจึงสามารถรู้สึกได้ว่าพลังวิญญาณภายในเส้นลมปราณของเขาไหลอย่างอิสระมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้าขั้นตอนของความลับหยินและอย่างรู้สึกราวกับว่ากำลังเดือด ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นกุงซุนลิ่งแชงกวนเฟงและแวงหยวนรีบไปที่ถ้ำ Immortal Cave of เกายูพวกเขานัดหมายกับหยางเฉินแล้วเพื่อร่วมกันค้นหาถ้ำอมตะของเขา เกายูก็มาด้วยแต่ไม่มีใครประหลาดใจแม้แต่น้อยกับเรื่องนี้การค้นหาถ้ำอมตะสำหรับลูกศิษย์ของเธอเป็นสิ่งที่เธอต้องทำในฐานะอาจารย์แต่หยางเฉินค่อนข้างพิเศษเขาทำทุกอย่างด้วยตัวเองแม้ว่ามันจะเป็นเช่นนี้แต่หยางเฉินก็เคยบอกไปแล้วว่าเธอต้องละทิ้งถ้ำอมตะในปัจจุบันของเธอแล้วเกาเยว่จะไม่มาดูได้อย่างไร กุงซุนลิ่งก็ไม่ธรรมดาเช่นกันแม้ว่าเธอจะมาถึงขั้นตอนพื้นฐานแล้วเมื่อไม่กี่ปีก่อนแต่เธอก็ยังไม่ได้สร้าง Immortal Cave ของเธอเองก่อนไปที่ Immortal Falling Cave หยางเฉินได้คุยกับกุงซุนลิ่งว่าเธอไม่ต้องกังวลกับการเลือก Immortal Cave และรอเขากลับมาด้วยเหตุผลบางอย่างกุงซุนลิ่งได้ฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำของหยางเชนและรอจนถึงวันนี้แม้ว่าคนอื่นเกือบทั้งหมดจะดูเหมือนว่าหยางเฉินมาเพื่อมองหาที่ตั้งของถ้ำอมตะสำหรับตัวเขาเองแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาต้องหาถ้ำอมตะสามแห่งสำหรับกุงซุนลิ่ง เกายูและตัวเขาเองเทือกเขาเมยอชิงแผ่ขยายออกไปไกลมาก มีอาณาเขตมากกว่า หนึ่งพัน ไมล์เพียวหยางพาเลซตั้งอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาไมกิ้งนั่นคือภูมิภาคที่มีอิทธิพลทางจิตวิญญาณที่ร่ำรวยที่สุด และยังเป็นภูมิภาคที่มีถ้ำอมตะที่พระราชวังเพียวหยางมากที่สุด โดยธรรมชาติแล้วหยางเฉินจะไม่เลือกพื้นที่ที่มีผู้คนมากมาย แม้ว่าพลังวิญญาณจะแข็งแกร่งก็ตาม หลังจากที่ถูกแบ่งออกไปในหมู่คนจำนวนมาก มันก็เกือบจะผอมลงดังนั้นหยางเฉินจึงนำทุกคนตามเขาไปยังสันเขาเล็กๆของภูเขาเหมยชิงทำท่าราวกับสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณ แต่ในความเป็นจริงเขาได้ระบุตำแหน่งแล้ว ที่นี่ เมื่อเห็นพื้นที่ที่หยางเชนเข้ามาถึงเกายูก็ย่นคิ้วคนอื่นๆก็ตกอยู่ในภาวะสูญเสียเช่นกันแต่ไม่มีใครพูดอะไรพวกเขาเพียงติดตามหยางเฉินและหลังจากนั้นก็เริ่มสัมผัสถึงพลังวิญญาณที่อยู่รอบๆอย่างระมัดระวัง พื้นที่ที่พวกเขาไปถึงนั้นเป็นหุบเขาซึ่งไม่ถือว่าใหญ่หรือเล็กมากทิวทัศน์ที่นี่ดีมากล้อมรอบด้วยภูเขาจากทุกทิศทุกทางซึ่งแม้ว่าจะไม่ใหญ่มากแต่ก็สามารถบังลมจากทุกทิศทุกทางได้ระยะทางจากห้องโถงใหญ่ของพระราชวังเพียวหยางใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการบินไม่ไกลมากแต่ก็ไม่ใกล้มาก ศิษย์น้องหยางอิทธิพลทางจิตวิญญาณที่นี่เหมาะสมหรือไม่ มันไม่มีประโยชน์สำหรับคนอื่นที่จะถามเขากุงซุนลิ่งเป็นผู้สมัครที่เหมาะสมที่สุดที่จะถามอะไรก็ได้แชงกวนเฟงและแวงหยวนเพิ่งมาช่วยและเกายูเป็นเจ้านายของหยางเชนไม่มีใครในพวกเขาที่เหมาะสมที่จะถามเขามีเพียงกงซุนหลิงผู้ซึ่งมาเพื่อค้นหาถ้ำอมตะด้วยตัวเธอเองเท่านั้นที่เหมาะสมที่จะถามคำถามนี้ มันดูเหมือนสิ่งนี้จากภายนอกเท่านั้นหยางเฉินยิ้มแต่ไม่ได้ปิดบังอะไรจากคนอื่นๆในอดีตฉันพบใบหยกที่น่าสนใจมากบนร่างของนักฆ่าบันทึกบนแถบหยกเป็นที่ตั้งของเส้นเลือดวิญญาณซึ่งเขาค้นพบโดยบังเอิญ ภายในเทือกเขาไมกิ้งมีผู้ฝึกฝนมากมายพระราชวังเพียวหยางปล่อยให้พวกเขาดำรงอยู่นานๆครั้งคนเหล่านี้จะเดินไปรอบๆและบางทีอาจค้นพบบางสิ่งที่คนจากพระราชวังเพียวหยางไม่สามารถค้นพบได้เนื่องจากมือสังหารเสียชีวิตไปแล้วจึงไม่มีข้อพิสูจน์ว่าเส้นเลือดวิญญาณถูกค้นพบก่อนหน้านี้แล้วหรือไม่ทุกอย่างถูกฝังอย่างลับๆกับร่างของเขา ที่ไหนคำพูดของหยางเชนทำให้ทุกคนสนใจเส้นเลือดวิญญาณลับใต้ดินเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกฝนทุกคนปรารถนาในความฝันของพวกเขา หยางเฉินยื่นนิ้วออกไปและชี้ไปที่บริเวณใต้ฝ่าเท้าของเขาในขณะที่ยิ้มโดยไม่พูดอะไรภูมิภาคนี้มีดีใหม่ที่ทรงพลังมากและจะถูกค้นพบในอีกสองร้อยปีต่อมาเท่านั้นแม้ว่าจะเทียบไม่ได้กับดีใหม่ของห้องโถงใหญ่ของเพียวหยางพาเลซแต่สำหรับการใช้งานเพียงไม่กี่คนสถานที่นี้ก็ดีมาก พร้อมกับการเคลื่อนไหวของเขาสายตาของทุกคนหันไปทางพื้นดินด้านล่างหยางเฉินไม่ว่าพวกเขาจะมองอย่างไรใช้พลังวิญญาณเพื่อโต้ตอบกับมันหรือตรวจสอบมันด้วยการตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณพวกเขาไม่พบสิ่งที่ผิดปกตินี่เป็นหุบเขาภูเขาขนาดเล็กธรรมดาไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเส้นเลือดวิญญาณใต้ดินใดๆไม่ต้องรีบร้อนเรามาสร้างผนึกรอบเส้นเลือดวิญญาณนี้ก่อนดีไหม หยางเฉินคราบดีถึงความสงสัยของทุกคนแต่เขาไม่ได้ทำให้เส้นชีพจรวิญญาณปรากฏขึ้นในทันทีและยื่นข้อเสนอแบบนี้แทน มิฉะนั้นทันทีที่เราทำให้เส้นวิญญาณปรากฏขึ้นคนอื่นๆก็จะต้องการส่วนแบ่งคุณต้องรู้ว่าฉันไม่ชอบคนจากลูมินัสมูนฮอลล์ ทุกคนเห็นด้วยกับข้อเสนอของหยางเฉินแม้แต่ภายในนิกายการแข่งขันเพื่อทรัพยากรธรรมชาติก็รุนแรงมากความแข็งแกร่งของลูมินัสมูนฮอลล์ในปัจจุบันนั้นแข็งแกร่งมากเมื่อเทียบกับที่อื่นดังนั้นมันจึงดึงทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมากออกไปโดยธรรมชาติจากลานใกล้กับใจกลางของเพียวหยางพาเลซซึ่ง spirit power มีมากที่สุดอย่างน้อยครึ่งหนึ่งถูกครอบครองโดยลูมินัสมูนฮอลล์ ด้วยเหตุผลบางอย่างเกายูดูเหมือนจะไว้วางใจหยางเชนอย่างเต็มที่โดยไม่คาดคิดเธอเชื่อคำพูดของหยางเชนอย่างสมบูรณ์เกี่ยวกับการมีเส้นชีพจรวิญญาณณที่แห่งนี้โดยไม่พูดอะไรอีกเธอก้าวขึ้นไปบนดาบบินของเธอทันทีและบินขึ้นไปบนท้องฟ้าซึ่งเธอกลายเป็นลำแสงตรงไปที่ห้องโถงใหญ่ของวังเพียวหยางโดยทิ้งประโยคนี้ไว้ข้างหลัง ข้าจะไปแจ้งสำนักพระราชวังและย้ายของออกจากถ้ำเก่า ถ้ำของเกายูอยู่ใกล้กับแกนกลางของเพียวหยางพาเลซและผู้คนนับไม่ถ้วนต่างก็ปรารถนาเมื่อกลายเป็นที่สาธารณะว่าเกายูจะย้ายออกไปมันจะทำให้ใครบางคนมีความสุขอย่างแน่นอนเธอเชื่อว่าผู้นำวังจะยินยอมโดยไม่ต้องคิดมากเพราะคนอย่างหยางเฉินซึ่งคิดว่าความเจริญรุ่งเรืองของนิกายของพวกเขานั้นไม่เหมือนใคร พี่สาวฝึกหัดอาวุโสคุณวางแผนที่จะสร้างถ้ำอมตะแบบไหน หยางเฉินไม่รีบร้อนเกินไปเขาทำเก้าอี้หินสำหรับทุกคนและใช้เวลาพูดคุยในขณะที่พูดเขายื่นมือทั้งสองข้างและลูกบอลไฟปรากฏขึ้นในมือของเขาและเริ่มเปลี่ยนเป็นรูปร่างต่างๆสิ่งก่อสร้างทุกประเภทปรากฏขึ้นในมือของหยางเฉิน ในขณะที่เลือกถ้ำอมตะหยางเฉินก็คำนวณได้ถูกต้องกงซุนหลิงเป็นพรสวรรค์ที่จะปรากฏเพียงครั้งเดียวในรอบพันปีและอาจารย์ของเขาเกาเยโวก็มีรากจิตวิญญาณแห่งน้ำเต็มเปี่ยมเมื่อรวมหยางเฉินเองทั้งสามคนนี้ก็เพียงพอที่จะนำพาโลกการเพาะปลูกทั้งหมดโดยพายุในอีกไม่กี่ปีข้างหน้ายิ่งทั้งสามคนผนึกกำลังกันเร็วเท่าไรความเหนือกว่าของพวกเขาก็จะเสริมซึ่งกันและกันมากขึ้นเท่านั้นเป็นแนวทางสำหรับการพัฒนาในอนาคตของพวกเขา สิ่งที่โชคดีคือกุงซุนลิ่งได้ฟังคำแนะนำของหยางเชนและไม่ได้สร้างถ้ำอมตะของเธอเพื่อรอให้หยางเชนกลับมานั่นหมายความว่าเมล็ดพืชที่เขาหว่านก่อนหน้านี้เริ่มออกผลแล้วกุงซุนลิ่งจะสนับสนุนหยางเชนซึ่งได้กำหนดไว้แล้วว่าในอนาคตคำพูดของเขาจะมีอำนาจเด็ดขาดภายในเพียวหยางพาเลส แม้ว่าเส้นเลือดวิญญาณใต้ฝ่าเท้าของเขาจะมีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งแต่ก็เพียงพอสำหรับผู้เชี่ยวชาญในขั้นยูเอนี่อิงใช้งานแต่เขาได้เตรียมเพียงถ้ำอมตะเพื่อบ่มเพาะก่อนที่จะถึงขั้นยูเอนี่อิงสำหรับพวกเขาทั้งสามคนสำหรับการบ่มเพาะหลังจากขั้นหยวนหยิงหยางเฉินมีทางเลือกที่ดีกว่ามีเพียงเขาไม่มีความสามารถที่จะไปและยอมรับมันในเวลานี้ กุงซุนลิ่งถูกดึงดูดโดยสิ่งก่อสร้างในมือของหยางเชนและเริ่มชื่นชมพวกเขาแม้แต่แชงกวนเฟงและแวงหยวนก็เข้าร่วมเมื่อนึกถึงสิ่งที่แวงหยวนพูดเกี่ยวกับการติดตามเขาอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าหยางเชนก็นึกถึงบางสิ่งเห็นได้ชัดว่าเขาควรรวบรวมกองกำลังขนาดใหญ่ในเพียวหยางพาเลสและเมื่อถึงเวลาด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนสาวกของเขาก็จะเพียงพอที่จะครอบครองเพียวหยางพาเลสทั้งหมด ศิษย์อาวุโสแชงกวนและศิษย์อาวุโสแวงถ้าคุณต้องการคุณควรย้ายมาที่นี่ด้วย หยางเฉินยิ้มให้กับคนทั้งสองและกล่าวว่าคนจำนวนมากจะทำให้สถานที่นี้มีชีวิตชีวามากขึ้นและทุกคนจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วย ข้อเสนอของหยางเชนทำให้ทุกคนหัวใจเต้นเร็วขึ้นแม้แต่เกายูผู้เชี่ยวชาญด้านเวทีของจีดันก็สละถ้ำอมตะของเธอใกล้กับห้องโถงหลักของวังเพียวหยางโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไม่มีความแตกต่างระหว่างที่นี่กับที่นั่นมากนักแต่ทั้งสองคนนั้นมีเจ้านายของตนดังนั้นจึงไม่เหมาะสมที่จะคิดและปฏิบัติตามด้วยตนเองแชงกวนเฟงคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดอย่างไม่มีความมั่นใจ ทันทีที่เรากลับมาเราจะปรึกษาอาจารย์ของเราและถ้าทำได้เราจะย้ายมาที่นี่ ดีมากเมื่อถึงเวลาเราจะดึงศิษย์อาวุโสดูเคียนมาที่นี่ด้วยและบางทีเราอาจไม่จำเป็นต้องสร้างถ้ำ Immortal Cave สำหรับเราแต่ละคนแต่สามารถสร้างวิลล่าขนาดใหญ่แทนได้โดยตรงซึ่งทุกคนสามารถเลือกห้องสำหรับตัวเองเพื่ออยู่อาศัยและเพาะปลูก หยางเฉินหยุดการฉายภาพของศาลาและซุ้มเหล่านั้นทันทีและถามกงซุนหลิง พี่สาวฝึกหัดอาวุโสคิดอย่างไรดีหลังจากนั้นครู่หนึ่งกงซุนหลิงก็พยักหน้าเห็นด้วยทันที ถ้าอย่างนั้นฉันจะต้องรบกวนน้องสาวฝึกหัดอาวุโสในการจัดรูปแบบคาถาเพื่อล็อกสภาพแวดล้อม หยางเฉินพูดอย่างสบายๆแล้วให้กำลังใจกงซุนหลิงให้ออกแรง ทันทีที่เราสร้างวิลล่าที่ดีฉันสามารถนำพี่สาวฝึกหัดอาวุโสไปดูคาถาลวงตาที่ทรงพลังมากบางทีเราอาจจะทำอะไรบางอย่างเพื่อย้ายคาถาลวงตานั้นไปยังที่ของเรา หยางเฉินกำลังพูดถึงคาถาลวงตาในสถานที่ที่เขาหยิบกล่องดาบมาหลังจากที่กุงซุนลิ่งเชี่ยวชาญแล้วมันสามารถใช้เป็นอาวุธเพื่อป้องกันตัวได้เขาไม่มีประโยชน์สำหรับมันอยู่แล้วดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำที่อุดมสมบูรณ์ไหลลงสู่ทุ่งของผู้อื่นปล่อยให้กุงซุนลิ่งครอบครองมันจึงสมบูรณ์แบบ เกายูไปเร็วมากและกลับมาเร็วมากปกคลุมด้วยแสงดาบในไม่ช้าเธอก็ลงมาและพูดกับหยางเชน ข้าได้คุยกับราชสำนักแล้วและท่านก็เห็นด้วยเช่นกันคุณควรให้ฉันตรวจสอบมันฉันสงสัยว่าเส้นเลือดวิญญาณนี้ทรงพลังแค่ไหน ในขณะที่พูดแสงดาบก็กระจายออกไปและทันใดนั้นหลายคนก็ปรากฏตัวขึ้นในพื้นที่ว่างเปล่าในหมู่พวกเขาเป็นคนรับใช้ของหยางเชนเชินดาโฮลินทิงหยวนและกูคิวอินรวมถึงคนรับใช้ของเกายูและกุงซุนลิ่งเมื่อถึงเวลาก็สามารถนำมาใช้ในการทำงานได้เช่นกัน อ่านบทล่าสุดที่วูเกียเวิลด์ไซต์เท่านั้นหากได้รับความยินยอมจาก Palace Master ทุกอย่างจะง่ายขึ้นแต่หยางเฉินยังต้องเตรียมการล่วงหน้าหลายอย่างต้องมีการจัดเตรียมรูปแบบคาถาของกุงซุนลิ่งนอกเหนือจากการป้องกันแล้วคาถารวบรวมวิญญาณและคาถาผนึกวิญญาณก็ต้องได้รับการจัดเป็นพิเศษเช่นกันอิทธิพลทางจิตวิญญาณที่ถูกรวบรวมไว้ใต้ดินต้องถูกผนึกไว้เพื่อไม่ให้ไหลออกไปข้างนอกหลังจากเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหยางเฉินก็เริ่มทำมัน นำหินวิญญาณระดับกลางที่มีขนาดเท่ากันออกมา หกสิบสี่ ก้อน หยางเฉินวางมันลงบนพื้นในรูปแบบปกติ เพิ่มส่วนผสมในการร่ายมนต์ประเภทอื่น และในไม่ช้าก็จัดเรียงมันในรูปแบบการร่ายมนต์ที่ไม่มีใครเคยเห็นแต่ก่อน ทุกคนรู้สึกสับสนเมื่อมองดูแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการร่ายเวทอย่างกุงซุนลิ่งก็ไม่เคยเห็นการร่ายเวทแบบนี้มาก่อน เธอเริ่มรู้สึกว่าศิษย์น้องคนนี้ลึกลับมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากจัดเตรียมรูปแบบคาถาแล้ว หยางเฉินก็ถอยหลังไปหลายก้าวและเริ่มควบคุมรูปแบบคาถาและเริ่มใช้งาน ภายในช่วงเวลาสั้นๆแสงสีขาวพร่างพรายปรากฏขึ้นบนพื้นภายในระยะของการสร้างคาถา แสงสีขาวนั้นสว่างมากแต่ก็เข้มข้นและไม่กระจัดกระจาย มีลักษณะของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าและเริ่มที่จะขุดลงไปในดิน แต่หลังจากดูอย่างถี่ถ้วนก็ไม่พบสิ่งใดที่ถูกขุดออกมา แต่ทุกคนรับรู้ได้อย่างรวดเร็วว่าพลังวิญญาณอันน่าเกรงขามกำลังเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆวิ่งออกจากใต้พื้นดินอย่างลนลาน ในไม่ช้าพลังวิญญาณก็ปะทุขึ้นจากใต้ดินเหมือนน้ำพุ และคาถารวบรวมวิญญาณก็สว่างขึ้นอย่างหาที่เปรียบมิได้ในพริบตา ทุกคนถูกปกคลุมด้วยพลังวิญญาณที่พ่นออกมาอย่างบ้าคลั่งนี้